สวัสดีค่ะนักศึกษา อันนี้เป็นคลิปที่สองนะคะ เรื่องการคำนวณภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาสิ้นปีนะคะ คลิปที่หนึ่งเป็นคลิปที่ครูได้ทบทวนเงินได้พึงประเมิน ค่าใช้จ่าย ค่าลดหย่อนให้นักศึกษาไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นคลิปนี้จะเป็นการคำนวณนะคะ ซึ่งการคำนวณภาษีจะมีด้วยกันทั้งหมดสองวิธีนะคะการคำนวณภาษีวิธีที่หนึ่งที่ครูจะสอนในคลิปนี้นะคะ เงินได้พึงประเมินทุกประเภทนะคะ ต้องคำนวณภาษีวิธีที่หนึ่งค่ะ เงินได้พึงประเมิน ลบค่าใช้จ่าย ลบค่าลดหย่อนเท่ากับเงินได้สุทธิคูณด้วยอัตราภาษีนะคะสำหรับคลิปนี้ครูจะสอนสำหรับเงินได้พึงประเมินประเภทที่หนึ่งเท่านั้นนะคะ การคำนวณภาษีวิธีที่สองนะคะ เงินได้พึงประเมินประเภทที่สองถึงแปดจะคำนวณภาษีวิธีที่สองนะคะ ซึ่งจะมีในคลิปถัดไปนะคะ เรามาดูตัวอย่างการคำนวณภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาสิ้นปีสำหรับเงินได้ประเภทที่หนึ่งประเภทเดียวนะคะ ดูที่โจทย์นะคะ เอกสารนะคะนักศึกษาดูเอกสารแล้วก็คำนวณทีนี้เวลาดูคลิปมาไม่ใช่ดูแล้วลอกอย่างเดียวนะคะ ขอให้นักศึกษาดูคลิปรอบแรกให้เข้าใจก่อน แล้วรอบที่สองก็ทำแบบฝึกหัดพร้อมครูได้เลย นายประโยชน์ได้รับเงินเดือนปีละ สามแสน สรุปให้เลยนะคะว่าทั้งปีได้รับเงินเดือนปีละ สามแสน จ่ายเข้ากองทุนสำรองเลี้ยงชีพปีละ เก้าพัน นะคะ ก็สรุปยอดมาให้นะคะ เพราะว่ากองทุนสำรองเลี้ยงชีพเนี่ยลูกจ้างจะถูกหักจากเงินเดือนทุกเดือนนะคะ ปีหนึ่งเป็นเงิน เก้าพัน ประกันสังคมสรุปมาให้ปีละ เก้าพัน บาทนะคะ ซึ่งหักจากเงินเดือนนะคะ เดือนหนึ่งจะไม่เกิน เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ปีหนึ่ง เก้าพัน เบี้ยประกันชีวิตนะคะ ปีละ หกพันห้าร้อย บาท กรมธรรม์มีอายุ สิบห้า ปี จ่ายดอกเบี้ยบ้านปีละ เจ็ดพันสองร้อยห้าสิบ บาท บิดาอายุ เจ็ดสิบสอง ปีนะคะ ลดหย่อนภาษีได้ มารดาอายุ ห้าสิบเก้า ปี ลดหย่อนภาษีไม่ได้นะคะ เงื่อนไขคืออายุ หกสิบ ปีขึ้นไปนะคะ ไม่มีรายได้ทั้งคู่ ต้องเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาสิ้นปีเท่าใดนะคะ เราจะมาเริ่มการคำนวณเลยค่ะ เริ่มแรกนักศึกษาต้องทราบก่อนว่า เงินได้พึงประเมินของนายประโยชน์เนี่ยคือ เงินเดือนนะคะ เป็นเงินได้ประเภทที่หนึ่งนะคะ ปีละ สามแสน นะคะ ปีละ สามแสน ต่อไปก็คือหากส่วนเกินกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ ตรงนี้นะคะ กองทุนสำรองเลี้ยงชีพให้ไปดูที่โจทย์นะคะ ปีละ เก้าพัน บาท คำว่าส่วนเกินกองทุนเนี่ย ถ้าเกิน หนึ่งหมื่น บาท ให้เอามาลงหักจากเงินเดือนค่ะ โจทย์ปีละ เก้าพัน ไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะไม่มีตัวเลขให้กรอก เพราะเงื่อนไขคือส่วนที่เกิน หนึ่งหมื่น นะคะ ข้อนี้ไม่เกินค่ะ คงเหลือนะคะ สามแสน บาทนะคะ หักค่าใช้จ่ายนะคะ ประมวลรัษฎากรนะคะ จำไม่ได้นะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เกิน หนึ่งแสน บาท สามแสน คูณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แสนห้า นักศึกษาลงค่าใช้จ่ายได้แค่แสนเดียวค่ะ เพราะเงื่อนไขก็คือให้หักได้ไม่เกิน หนึ่งแสน นะคะ หักกันออกมาก็จะเรียกว่าเงินได้พึงประเมิน หลังหักค่าใช้จ่าย สองแสน บาท เงินได้พึงประเมินคือ สามแสน หักค่าใช้จ่ายแสนหนึ่ง หลังหักก็เหลือ สองแสน หักค่าลดหย่อนค่ะ ผู้มีเงินได้นะคะ ผู้มีเงินได้ดูตามโจทย์เลยค่ะ ผู้มีเงินได้คือนายประโยชน์นะคะ เขาให้หักลดหย่อนได้ปีละ หกหมื่น บาทค่ะ ตามประมวลรัษฎากร ซึ่งต้องจำนะคะ เสร็จแล้วก็ตามด้วยสถาบันครอบครัวนะคะ เป็นคนโสด ไม่มีคู่สมรสบุตร ก็ไปที่บิดา อายุ เจ็ดสิบสอง ปี ลดหย่อนได้ สามหมื่น บาทนะคะ บุตรนะคะ เอาบิดาไปหักลดหย่อนได้เพียงแค่คนเดียวเท่านั้นนะคะ มารดาอายุ ห้าสิบเก้า ปี ลดหย่อนไม่ได้นะคะ ครูก็จะไปดูที่โจทย์ ไล่ตามโจทย์เลยนะคะ กองทุนสำรองเลี้ยงชีพปีละ เก้าพัน อ่ะ ครูก็กองทุนสำรองเลี้ยงชีพก็ลง เก้าพัน บาทตามโจทย์นะคะ ลง เก้าพัน ห้ามลงเกิน หนึ่งหมื่น บาทนะคะ ข้อนี้ เก้าพัน ลงไปเลยค่ะ เก้าพัน แล้วครูก็ไปดูที่โจทย์ประกันสังคม เก้าพัน ก็เอามาลงเลยค่ะ ประกันสังคมตามโจทย์ เก้าพัน บาทนะคะ ที่โจทย์มีเบี้ยประกันชีวิตนะคะ ก็ใส่ลงไป เบี้ยประกันชีวิตไปดูที่โจทย์ หกพันห้าร้อย บาทลงนะคะ ลงได้เลย ห้า หกพันห้าร้อย บาท เพราะว่าประมวลรัษฎากรให้ไม่เกิน หนึ่งแสน บาทค่ะ โจทย์ดอกเบี้ยบ้านปีละ เจ็ดพันสองร้อยห้าสิบ บาท อ่ะ ก็ลงไปดอกเบี้ยบ้าน เจ็ดพันสองร้อยห้าสิบ บาท เพราะตามประมวลรัษฎากรให้ไม่เกิน หนึ่งแสน บาท แล้วรวมรายการค่าลดหย่อนทั้งหมดเลยนะคะ ออกขวามือ รวมแล้วได้ หนึ่งแสนสองหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะคะ แล้วเอาค่าลดหย่อนตรงทั้งหมดเนี้ยไปหักที่ สองแสน ก็จะเหลือเงินได้สุทธิ เจ็ดหมื่นแปดพันสองร้อยห้าสิบ บาท สรุปนะคะ นักศึกษาเงินได้สุทธิตัวเนี้ยมาจากเงินได้พึงประเมิน สามแสน หักค่าใช้จ่ายแสนหนึ่ง หักค่าลดหย่อน หนึ่งแสนสองหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท เหลือเงินได้สุทธิ เจ็ดหมื่นแปดพันสองร้อยห้าสิบ บาท และเงินตัวนี้นะคะ นักศึกษา ถ้าไม่เกิน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท ถ้าไม่เกินนะคะ ไม่เกินแสนห้า นายประโยชน์จะไม่เสียภาษีค่ะ เพราะเงินได้สุทธิไม่เกินแสนห้าค่ะนะคะ เขาจะมีตารางอัตราภาษีตามประมวลรัษฎากรค่ะ นะคะ วิธีการดูนะคะ อันนี้เป็นตารางนะคะ เป็นตารางตายตัวเลย ตามอัตราภาษีที่เขากำหนดมาว่าช่องแรกเป็นช่องช่วงเงินได้สุทธิเกินไม่เกิน คือเงินได้สุทธิเนี่ยนะคะ กรณีที่มันเกินศูนย์ถึงแสนห้านะคะ แล้วช่วงเงินได้สุทธิช่องนี้มาจากแสนห้าลบศูนย์ค่ะ เหลือแสนห้าอัตราภาษีศูนย์เปอร์เซ็นต์ค่ะ แสนห้าคูณศูนย์ภาษีไม่มีนะคะ ต่อไปถ้าผู้มีเงินได้นะคะ มีเงินได้สุทธิถ้าเกินแสนห้าแล้วอยู่ในช่วงที่ไม่เกินสามแสนนะคะ แสนห้านะคะ มาจากสามแสนลบแสนห้าค่ะ เหลือแสนห้าคูณอัตราภาษีห้าเปอร์เซ็นต์ค่ะ แสนห้าคูณห้าเปอร์เซ็นต์ เจ็ดพันห้าร้อยนะคะ ภาษีสะสม เจ็ดพันห้าร้อย บาท ต่อไปค่ะ ผู้มีเงินได้นะคะ ถ้ามีเงินได้สุทธิเกินสามแสนแต่ไม่เกินห้าแสนค่ะ ไม่เกินห้าแสนนะคะ ช่วงเงินได้สุทธิค่ะ ห้าแสนลบสามแสนเหลือสองแสนค่ะ อัตราภาษีคือ สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สองแสนคูณ สิบเปอร์เซ็นต์ สองหมื่น บาท ภาษี สองหมื่น นะคะ เดิมมีอยู่แล้ว เจ็ดพันห้าร้อย นะคะ บวก สองหมื่น ภาษีสะสมก็ต้องบวกนะคะ เพิ่มขึ้นเป็น สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ผู้มีเงินได้นะคะ ถ้ามีเงินได้สุทธิเกิน ห้าแสน แต่ไม่เกิน เจ็ดแสนห้าหมื่น นะคะ ช่วงเงินได้สุทธิค่ะ เจ็ดแสนห้าหมื่น ลบ ห้าแสน เหลือ สองแสนห้าหมื่น อัตราภาษีอยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สองแสนห้าหมื่น คูณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้ สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย นะคะ บวกภาษี สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ค่ะ สะสมนะคะ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บวก สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ภาษีสะสม หกหมื่นห้าพัน ต่อไปผู้มีเงินได้มีเงินได้สุทธิเกิน เจ็ดแสนห้าหมื่น แต่ไม่เกิน หนึ่งล้านนะคะ ช่วงเงินได้สุทธินะคะ หนึ่งล้านลบ เจ็ดแสนห้าหมื่น นะคะ เหลือ สองแสนห้าหมื่น คูณอัตราภาษีอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ห้าหมื่น บาท บวก หกหมื่นห้าพัน เป็น หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน ค่ะ ภาษีสะสม ผู้มีเงินได้นะคะ มีเงินได้สุทธิเกิน หนึ่งล้าน แต่ไม่เกิน สองล้านค่ะ ช่วงเงินได้สุทธิ สองล้าน ลบ หนึ่งล้าน เหลือ หนึ่งล้าน คูณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่งล้านคูณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ภาษี สองแสนห้าหมื่น สะสมค่ะ สองแสนห้าหมื่น บวก หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน เป็น สามแสนหกหมื่นห้าพัน ต่อไปผู้มีเงินได้สุทธิเกิน สองล้าน นะคะ แต่ไม่เกิน ห้าล้าน ช่วงเงินได้สุทธิ ห้าล้านลบ สองล้าน เหลือ สามล้านคูณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สามล้านคูณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าแสนค่ะ ภาษีสะสม เก้าแสนบวก สามแสนหกหมื่นห้าพัน สะสมเป็น หนึ่งล้าน สองแสนหกหมื่นห้าพัน ผู้มีเงินได้ที่มีเงินได้สุทธิเกิน ห้าล้านขึ้นไปนะคะ ถ้าเกิน ห้าล้านขึ้นไปเนี่ย ภาษีจะอยู่ที่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือสูงสุดแล้วนะคะ นี่คืออัตราภาษีนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อกี้โจทย์ข้อหนึ่ง นายประโยชน์เนี่ยเงินได้สุทธิไม่เกิน แสนห้า จึงไม่เสียภาษีค่ะ ทีนี้เรามาดูข้อสองนะคะ โจทย์ข้อสอง นะ นายประโยชน์นะคะ ได้รับเงินเดือน ชื่อนายประโยชน์เหมือนเดิมนะคะ ได้รับเงินเดือนปีละ สามแสนแปดหมื่นห้าพัน นะคะ วงเล็บถูกหักภาษีหน้าที่จ่ายเดือนละหกร้อย อันนี้หมายความว่าทำงานแล้วบริษัทได้หักภาษีของนายประโยชน์ไว้เลยนะคะ เดือนละหกร้อย เดือนละหกร้อยบาท เดี๋ยวถ้าเกิดเราคำนวณภาษีสิ้นปี แล้วนายประโยชน์เนี่ย เหลือเงินได้สุทธิไม่เกินแสนห้า ภาษีที่ถูกหักไว้ของนายประโยชน์นะคะ ตอนท้ายจะขอคืนได้ทั้งหมดค่ะ ทีนี้ประโยชน์นะคะ ทั้งปี จ่ายเข้ากองทุนสำรองเลี้ยงชีพ ปีละ หนึ่งหมื่นแปดร้อย บาทนะคะ คือถูกหักทุกเดือนอยู่แล้ว กองทุนสำรองเลี้ยงชีพสำหรับลูกจ้างนะคะ ครูก็สรุปมาให้เลยว่าปีหนึ่งถูกหักไว้เป็นเงิน หนึ่งหมื่นแปดร้อย นะคะ แล้วก็หักประกันสังคมสรุปมาให้ปีละ เก้าพัน บิดาอายุ เจ็ดสิบสอง ปีนะคะ จ่ายเบี้ยประกันสุขภาพบิดาปีละ แปดพัน บาท จ่ายดอกเบี้ยบ้านปีละ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ต้องเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาสิ้นปีเท่าใดนะคะ โจทย์จะคล้ายๆกับข้อหนึ่งนะคะ แต่สิ่งที่เพิ่มขึ้นก็คือเงินเดือนเพิ่มขึ้นและมีการถูกหักภาษีทุกเดือน การคำนวณใช้หลักการเดิมเหมือนเดิมทุกอย่างค่ะ เงินได้พึงประเมินของประโยชน์นักศึกษาก็ระบุลงไปว่าเงินเดือนมสี่สิบวงเล็บหนึ่งเหมือนข้อหนึ่งเลยค่ะ ตัวเลขนะคะ เงินเดือนทั้งปี สามแสนแปดหมื่นห้าพัน ต่อไปเหมือนเดิมคือหากส่วนเกินกองทุนสำรองเลี้ยงชีพนะคะ อธิบายแล้วเกินในที่นี้คือเกิน หนึ่งหมื่น ให้นักศึกษาไปดูที่โจทย์ค่ะ กองทุนสำรองเลี้ยงชีพ หนึ่งหมื่นแปดร้อย เกินหมื่นไป แปดร้อย บาท เอาส่วนที่เกินหมื่นเนี่ยค่ะ มาลง แปดร้อย บาท หักออกจากเงินเดือนค่ะ ลบกันออกมาก็คงเหลือ สามแสนแปดหมื่นสี่พันสองร้อย นะคะ ต่อไปหักค่าใช้จ่ายค่ะ ตามที่ประมวลรัษฎากรกำหนดนะคะ ประโยคนี้นักศึกษาจะต้องคุ้นและ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เกิน หนึ่งแสน แน่นอนเลย สามแสนแปดหมื่นสี่พันสองร้อย คูณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เกิน หนึ่งแสน เพราะฉะนั้นจะหักค่าใช้จ่ายได้เพียงแค่ หนึ่งแสน บาทค่ะ หักกันออกมา เหลือเงินได้พึงประเมินหลังหักค่าใช้จ่าย สองแสนแปดหมื่นสี่พันสองร้อย บาทนะคะ นักศึกษาน่าจะเขียนทันเนาะ เพราะว่าตัวหนังสือบางส่วนเนี่ยครูพิมพ์มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ นักศึกษาแค่เติมลงไปที่เส้นปะนะคะ เพิ่มเติมเท่านั้นเองนะคะ ต่อไปก็คือหักค่าลดหย่อนนะคะ สเต็ปแรกก็คือตัวนายประโยชน์จะเรียกตัวเองว่าผู้มีเงินได้ หกหมื่น บาทนะคะ เห็นผู้มีเงินได้ใส่ หกหมื่น บาทได้เลยค่ะ คู่สมรสบุตรไม่มีนะคะ มีใครมีบิดาอายุ เจ็ดสิบสอง ปี อ่ะ บิดาครูก็พิมพ์มาให้แล้ว นักศึกษาจำได้ไหมลดหย่อนได้เท่าไหร่ สามหมื่น บาทนะคะ แล้วก็ ไม่มีมารดาก็ไปไล่ที่โจทย์เลยนะคะ มีอะไรบ้างที่ลดหย่อนได้ กองทุนสำรองเลี้ยงชีพนะคะ พิมพ์มาให้แล้ว ไปดูที่โจทย์ หมื่นแปดร้อย นักศึกษาลงได้แค่หมื่นเดียวค่ะ กองทุนสำรองเลี้ยงชีพ ลดหย่อนตรงนี้ลงได้ห้ามเกิน หนึ่งหมื่น เพราะนั้นหนูลงได้แค่หมื่นเดียวค่ะ แล้วที่เกินหมื่นไปแปดร้อย เอาไปหักจากเงินเดือนข้างบนเรียบร้อยแล้วนะคะ แยกกันนะคะ อันนี้หมื่นแล้วก็ข้างบนแปดร้อยบาท ประกันสังคมไปดูที่โจทย์ค่ะ ลงไปเลยตามจริง เก้าพัน นะคะ แล้วก็ประกันสุขภาพบิดาปีละ แปดพัน ค่ะ ลงตามโจทย์ค่ะ แปดพัน บาท มีดอกจันมาให้ก็คือ ต้องทบทวนนะ ประกันสุขภาพไม่ว่าจะเป็นของบิดามารดาคนเดียวหรือสองคน เอามารวมกันต้องไม่เกิน หมื่นห้าพัน เราก็ลงตามจริงเลย แปดพัน บาทนะคะ ดอกเบี้ยบ้านดูที่โจทย์ หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ลงตามโจทย์ค่ะ ไม่เกิน หนึ่งแสน บาทนะคะ ตัวค่าลดหย่อนบางตัวครูมีเครื่องหมายดอกจันมาให้นั่นก็คือให้นักศึกษาระวังว่าอย่าพลาดนะคะ คือเวลาสอนแล้วนักศึกษามักจะผิดพลาดตัวที่ครูใส่เครื่องหมายดอกจันเนี่ยแหละค่ะ เสร็จแล้วให้รวมค่าลดหย่อนทั้งหมดเลยนะคะ รวมค่าลดหย่อนทั้งหมดออกขวามือค่ะ ลองบวกดูนะคะ มีเครื่องคิดเลขบวกแล้วก็ได้เท่าครูค่ะ หนึ่งแสนสามหมื่นสี่พันห้าร้อย นะคะ ลบกันออกมาก็จะเรียกว่าเงินได้สุทธิ หน หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย บาท เข้าเงื่อนไขคือเงินได้สุทธิไม่เกินแสนห้าเพราะฉะนั้นนายประโยชน์ไม่เสียภาษีค่ะ ไม่เสียภาษีนะคะ ไม่ต้องเสียภาษีเพราะเงินได้สุทธิไม่เกินแสนห้าและที่ถูกหักภาษีไว้เดือนละหกร้อยบาทจะได้คืนค่ะ เพราะฉะนั้นจะได้คืนภาษีนะคะหกร้อยบาทคูณสิบสองเดือน ได้คืนทั้งหมดกี่บาท ตรงนี้ question mark อยากให้นักศึกษาคิดเองบ้าง เห็นไหมครูทำอะไรมาให้ตั้งแต่ต้นจนเกือบจบแล้ว ก็จะเหลือไว้นิดหนึ่งนะคะ อยากให้นักศึกษาคิดดูซิว่านายประโยชน์เนี่ยจะได้ภาษีคืนทั้งหมดเป็นเงินเท่าไหร่นะคะ ถ้าใส่ question mark ตามครูมานี่ไม่ได้นะคะครูโกรธจริงๆด้วย ลองคิดเองนะคะสำหรับคลิปถัดไปก็จะเป็นการคำนวณภาษีข้อที่สามข้อที่สี่ตามเอกสารที่แจกให้นะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ